สวัสดีครับผมปูน JRP Racing นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูปั๊มสายอีกคันเนาะก็คือรถคันนี้ก็แบบทำใหม่หมดเลยนะก็คือรถคันนี้เคยวิ่งสนามด้วยเพื่อนๆก็ รายละเอียดก็เยอะพอสมควรนะครับผมคลิปนี้สำหรับรถคันนี้เดี๋ยวก็รถคันนี้เราก็เดี๋ยวจะไปคุยกับเจ้าของเขากันเนาะว่าทำอะไรไปบ้างใช้งบเท่าไหร่นะครับผมว่า นี่นะครับเจ้ารถคันนี้ที่เราจะพามาดูกันวันนี้นะครับผม ก็รายละเอียดจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของเขากันเลยดีกว่าครับผม สวัสดีครับพี่
ครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
อ่าผมช่างทูบนะครับเรียกกันทั่วไปช่างทูบเลยนะครับ
อ๋อช่างทูบใช่ไหมพี่ครับพี่รถรถรุ่นนี้เป็นรถตัวไหนครับเนี่ย
อ่ามันเป็น isuzu TFR จริงๆเป็นเป็นเป็นแปะยิ้มเก้าสิบ
อ๋อเป็นแปะยิ้มเก้าศูนย์ใช่ไหมพี่
แต่ ใช่แต่ผมมาแปลงแปลงหน้าใหม่มาเป็นเป็นเป็นตัวตัวใหม่ละตัวปีหน้าย้อย
อ๋อปีหน้าย้อยคือของเดิมไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมพี่
จะเป็นไฟเหลี่ยมอะ
อ๋อก็คือเป็นไฟเหลี่ยมใช่ไหมพี่
<laughs> ครับผม
อ๋อคือไม่ใช่ทรงนี้เนาะไฟเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อครับผมก็นี่นะครับเพื่อนๆก็คือรถคันนี้ก็คือเคยวิ่งสนามด้วยใช่ไหมพี่
ก็ก็มีบ้างครับใช่
อ๋อก็มีบ้างใช่ไหมพี่ คือเวลาที่เคยทำได้นี่ดีที่สุดเท่าไหร่พี่
ก็เคยลงอยู่ที่ทำได้ก็จะเป็น สิบจุดเจ็ดครับ
สิบจุดเจ็ด
สองร้อยหนึ่งเมตรครับ
อ๋อ สองร้อยหนึ่งเมตรเนาะพี่เนาะ อ๋อก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็คือรถเขาก็เคยลงสนามวิ่งแข่งมาแล้วด้วยนะเพื่อนๆคือรถรุ่นนี้มันเป็นรถปีไหนอะพี่ไอตัวเนี้ย
อ่าถ้าหน้าที่ผมแปลงนี่น่าจะเป็นเก้าหกเก้าเจ็ดนะ
เก้าหกเก้าเจ็ดเนาะพี่ก็คือเป็นรถซิ่งยุคเก้าศูนย์อยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับผมก็
ก็คือเป็นตัวสุดท้ายของ TFR แล้ว
อ๋อคือเป็นตัวสุดท้ายของ TFR แล้ว
ใช่ที่ที่แปลงไว้อะนะก็แล้วก็จะโดดไปเป็นเป็นเป็นดราก้อนละ
อ๋อดากอนไอไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อครับผมคือ TFR กับดากอนไอนี่มันคล้ายๆกันไหมพี่
มันคล้ายนะจริงๆจริงๆถ้าถ้ามันก็มันต่างกันแค่ชุดหน้ามันหน่อยเดียวแค่แค่ชุดกันชน
อ๋อต่างกันแค่ชุดหน้าใช่ไหมพี่
อย่างผมก็มีแค่แค่ก็คือแต่อันเนี้ยผมเอาเป็นของดราก้อนตัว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 แรกดราก้อนตัวแรกมามาแปลงใส่มาใส่ใช่คือถ้าเป็น
อ๋อมาแปลงใส่
TFR จริงๆมันจะเป็นสี่เหลี่ยม มันจะไม่โค้งอย่างนี้
อ๋อจะไม่โค้งแบบนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ก็คือคือหน้าตัวเนี้ยเป็นของดราก้อน
อ๋อคือก็คือเอาของดากอนไอมาเปลี่ยนมาแปลงใส่ว่างั้นอ๋อครับผม
ใช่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  ก็คือแล้วก็แล้วก็กันชนเนี้ยคือคือแล้วก็ผมก็มาตัดตัดแปลงก็คือเหมือนเหมือนเน้นไล่เบาด้วยก็เลยจะเปลี่ยนเป็นตัวหน้าย้อยพอดีก็เลยตัดแปลงเป็นรูปนี้เลยออกมา
อ๋อก็คือก็คือพวกนี้นี่ตัดไปใช่ไหมพี่ไอ้ตรงเนี้ยอ๋อ
นะฮะ เน้นไล่เบาด้วยอะไรด้วย
ครับผมก็คือไล่เบามาลงสนามมันก็ต้องไล่เนาะพี่เนาะ
ใช่ แล้วก็เปลี่ยนไฟเลี้ยวเปลี่ยนไฟหน้าปุ๊บก็มาเป็นตัวนี้ออกมาเลย
อ๋อก็คือไฟหน้าอะไรก็เปลี่ยนคือกระจังหน้านี่ทำใหม่หมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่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 
อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็คือกระจังหน้านี่ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยเนาะพี่เนาะคือกระจังหน้ามันมันเป็นของตัวไหนครับพี่
อ่าน่าจะเป็นนี่แหละก็หกก็เจ็ดนี่แหละครับตัวสุดท้ายของของของ TFR เนี่ย
อ๋อก็คือเป็นของ TFR เนาะพี่เนาะก็คือ ไปเอาของดราก้อนไอก็คือมีแค่
มีแค่ตัวล่างตัวเดียว
อ๋อมีแค่ตัวล่างเนาะพี่เนาะ
ครับจากล่างครับ
ก็คือมีตัวล่างตัวนี้นะครับ กันชนล่างตัวนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ แผงหน้าเขาไล่ไปข้างๆเลยก็ได้ครับพี่
อ่าก็จะมีมีกระจกเป็นกระจกครับ
อ๋อ มีกระจกครับอันนึงครับผม แล้วก็
แล้วก็ถ้ามาก็เป็นเป็นค้ำในค้ำ
อ๋อ แล้วก็มีค้ำเลยก็ว่าพี่เดี๋ยวเอาล้อก่อนดีกว่า
ล้อก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากล้อคือผมจะเป็นคนจะไม่เน้นนะจะเน้นเหมือนเหมือนไม่ได้เน้นที่ที่ตัวล้อเน้นเน้นเน้นแบบขับขับใส่ไปลงสนงสนามอะไรอย่างงี้ก็ขับเล่นไปอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือขับสนามมันก็ต้องเปลี่ยนยางบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมพี่
คือ เปลี่ยนยางใช่ใช่ก็คือจะไม่ได้เน้นล้อไม่ได้เน้นอะไรอยู่แล้วครับมันต้องเปลี่ยนบ่อยอยู่แล้วใช่ใช่
อ๋อ ครับผม ก็คือ คือสเปคยางนี่คือพี่ อันนี้เขาบังคับไหมพี่ ผมถามหน่อยว่าลงสนามเนี่ยต้องเป็นยางขนาดไหนอะไรเงี้ยพี่
จริงๆก็มีนะมีบังคับถ้าถ้าบางสนามก็แต่ส่วนใหญ่ปั๊มสายเขาจะ open เลยอะไรก็ได้ครับ
อ๋อ อะไรก็ได้ใช่ไหมพี่
ส่วนใหญ่จะเป็นงั้นถ้าขอแค่เป็นยางเรเดียนก็ได้หมดเลย
อ๋อ คือเป็นยางเรเดียนเบอร์ไหนก็ได้ใช่ไหมพี่
นะฮะ เบอร์ไหนก็ใช่ใช่ส่วนใหญ่งั้นส่วนใหญ่ครับ
อ๋อ ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูล้อหน้าหน่อยครับพี่
นะ
ก็นี่นะครับล้อหน้าเขาครับ ล้อหน้านี่ขอบเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่ อันเนี้ย
หกสิบแปดครับนี่มันเป็นลายเอ็ม
อ๋อขอบสิบแปดใช่ไหมพี่
อาร์ทู อะ
อ๋อ ลาย เอ็ม อาร์ ทู คืออันนี้มันเป็นลายเก่าใช่ไหมพี่
ลายรุ่นเก่าใช่ใช่ผมไม่ได้เน้นอะไรก็เลยใส่ใส่ใส่ไว้งั้นก่อนเพราะรถมันจะถอดล้อบ่อยเปลี่ยนบ่อยไง
อ๋อลายลายรุ่นเก่า อ๋อ ใช่ รถแข่งด้วยเนาะพี่เนาะ ยางนี่ใส่เท่าไหร่ครับเนี่ยพี่ข้างหน้า
อันนี้มันเป็นเอ่อน่าจะสองหกห้าแล้วก็แก้มสามห้านะถ้าจำผิดสองห้าสามห้า
อ๋อ สิบแปดเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มี ปั๊มเบรกนี่ใส่เป็นครอบใช่ไหมพี่
เป็นฝาครอบเอาครับ
อ๋อ เป็นฝาครอบนะครับผม แล้วก็มีท่อ ท่อนี่เดินยังไงเนี่ยพี่ ท่ออะ
ก็มันก็ยิงลงจากเทอร์โบมาออกข้างเลยครับลงมาออกข้างเลยใช่
อ๋อออกข้างเลยใช่ไหมพี่ ทำไมเลือกออกข้างอะพี่
ออกข้างเขาว่าต้นมาไว <laughs> ผมก็ไม่รู้คือคือคือถ้าทำเขาว่าได้ได้ต้นดีผมก็เลยลองลองดูก็เอิญ
หรอ แล้วแล้วแล้วพี่เคยเอาออกท้ายไหมออกปลายไหม
ก็โอเคนะ ปลายมันมันเหมือนเขาว่าจะได้ปลายผมผมเคยนะก็ก็จะออกออกแบบเหมือนได้ปลายมันจะนุ่มๆใช่อันนี้นี่จะออกแซดๆเสียงจะแซดๆหน่อย
อ๋อ จะนุ่มๆใช่ไหมพี่ อ๋อ ครับผม ก็คือเสียงก็ต่างกันแล้ว
ต่างต่างเสียงต่าง
ต่างกันใช่ไหมพี่
รอบเห็นเขาว่ารอบก็ก็คือมาดีกว่าก็ต่างด้วย
อ
ก็มีผลก็มีผลตรงนี้นิดนึง
๋อ อ๋อ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม เออ พี่ผมลืมถาม สีรถพี่นี่เขาเรียกว่าสีอะไรครับเนี่ย
เป็นชมพูมิลาดชมพูมิลาด
ชมพูมิลาดนะพี่เนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูสีเขาใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับ สีชมพูมิลาดก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ตรงแคปมันนี่คือก็เป็นทำสีใช่ไหมพี่
ทำสีครับเป็นสี
ก็เป็นสีดำเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวไปดูล้อหลังกันก่อนดีกว่าครับ ครับพี่ล้อหลังนี่มันมันเป็นแม็กของอะไรครับเนี่ยเขาเรียกลายอะไรพี่ลายเนี้ย
อันนี้มันเป็นเวลเวลหกก้านครับแล้วผมก็
อ๋อเวลหกก้านเหมือน ที อี สามเจ็ดเลยเนาะ
คล้ายๆใช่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 มันเป็นแบบเหมือนทำสีอะมันจะคล้ายๆกัน
ถ้าดูไกลคล้ายๆเลย อ๋อ
ออกมาคล้ายๆกัน
อันนี้ขอบเท่าไหร่ครับพี่ยาง
สิบแปดเหมือนกันนะอันนี้มันเป็น
แม็กหลัง อ๋อสิบแปดใช่ไหมพี่
สองเจ็ดห้า สี่สิบ
อ๋อสองเจ็ดห้าสี่สิบ
ไรเดนนะ
ก็คืออันนี้เขาเรียกยางหนาไหมพี่
ใช่ใช่ใช่เกาะถนนดีนะยึดดีแล้ววิ่งดีเกาะถนนดีมากเลย
อ๋อครับผม ผมผมก็ว่าสวยนะพี่ไอยางตัวเนี้ย
ใช่ใช่
ครับผมแล้วเราช่วงล่างพี่ทำทำยังไงโหลดครับเนี่ย
ไรเดนนะ ช่วงล่างก็ผมมีเอ่อดัดแหนบดัดแหนบปุ๊บแล้วก็ใส่กองกดอีกสามนิ้วส่วนแหนบดัดดัดเท่าไหร่ก็คือดัดสุดเลยสุดจนจนชนคัดซีชนกับกระบะเลย
อ๋อ อ๋อชนเลยใช่ไหมพี่อันนี้ได้เว้าได้เว้าไหมพี่
อ่าฮะ ใช่ เว้าไหมไม่ได้เว้าแต่ว่าแต่ว่าเอาแค่สุดชนเพราะว่า
อ๋อชนเฉยๆใช่ไหมพี่แล้วเวลาขับมันกระแทกไหมครับอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ กระแทกไหมมันจะมีบ้างนิดหน่อยแต่แต่เราไม่ได้บรรทุกอะไรอยู่แล้วไง
อ๋อครับผม
ถ้าเว้ามันจะต้องคว้านสมผมไม่อยากคว้านไง
อ๋อคือไม่อยากค้อนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
แต่จริงๆจริงๆถ้าถ้าดูบางมุมมันจะมันมันถ้าจอดตรงๆมันจะต่ำกว่านี้เยอะนะแต่ว่า
อ๋อครับผมอันนี้อันนี้มันอ๋อใช่ใช่
อันนี้มันอยู่ในตะแคงใช่ใช่จริงๆจะต่ำกว่านี้เยอะ
ครับผม ครับผมแล้วโช้คอะไรได้เปลี่ยนไหมครับพี่เนี่ย
โช้คยังตอนนี้ช่วงล่างยังยังเป็นเดิมอยู่อะมีมีมีแค่แค่เอาเอาตูดเกาะเกาะให้เกาะถนนแค่นั้นพอ
อ๋อ อ๋อครับผมครับ
เพราะว่าเน้นเน้นบ้านๆเพราะถ้าทำมากเดี๋ยวกลัวกลัวจะกลัวจะแบบว่าแบบคือให้บ้านด้วยแล้วใช้งานด้วยเน้นแบบว่าไม่ได้ไปสนามมากทางนั้น
เน้นบ้านๆใช่ไหมพี่ อ๋อคือ
มันจะ
ใช้งานด้วยวิ่งสนามด้วย
จะใช่ จะขับยากครับถ้างั้นอะ
อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผม ลองเอานิ้วสอดให้ดูนะว่าประมาณไหนนะครับเพื่อนๆการโหลดของเขาเดี๋ยวดูข้างหน้ากันก่อนนะครับดีกว่า ข้างหน้าผมก็จะประมาณ ห้านิ้วผมหลวมๆนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันดีกว่า ข้างหลังผมก็ประมาณ สี่นิ้วอะสอดไม่เข้าอะเพื่อนๆสี่นิ้วสอดไม่เข้าเลยนะก็ประมาณสามนิ้วสามนิ้วหลวมๆสามนิ้วกว่าๆ
แต่ แต่จริงๆอยู่ในท่าปกตินี่คือหนึ่งนิ้วถอดเลยนะ
ครับผม อ๋อจริงเหรอพี่
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ก็คือถ้าถ้า
เนี่ยฝั่งนู้นมันจะมันจะเตี้ยกว่า
ถ้าจอดในแนวปกติก็คือหนึ่งนิ้วสอดเลยข้างล่างอะ
หนึ่งนิ้วสอดใช่ใช่ครับ
อ๋
คืออย่างเงี้ยแต่คือรถมันอยู่ในท่าเอียง
อ ครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูข้างๆครับผม
มันอยู่ในท่าเอียง
อ๋อนี่นี่ต้องดูฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆคือข้างหลังนี่แบบนิ้วเดียวสอดเลยนะเพื่อนๆนี่นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ นิ้วเดียวสอดเลยนะ อ๋อก็จะประมาณนี้นะครับผม คือแบบ ฟิตจัดเลยข้างหลัง
ใช่ครับ
คือทรงมันก็แบบตูดด้อยหน้าเชิดใช่ไหมพี่ทรงนี้
ใช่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 ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูทรงเขา fitment เขาไกลๆนะครับว่าจะประมาณไหนนะครับผม ก็ fitment เขาก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เป็น ตูดด้อยหน้าเชิดนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวไปดูคำข้างหลังกันเลยดีกว่าครับผม ครับผมนี่คำข้างหลังก็พี่เดี๋ยวไล่คำข้างหลังให้ผมหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างพี่
ก็มีที่ทำมาก็จะเป็นค้ำเคข้างในแล้วก็มา
คำเคในในนู่นเหรอพี่
อ่าฮะครับแล้วก็มา
คำเคคือในรถใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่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 ในรถครับ
อ๋อคำเคคือในรถแล้วก็
แล้วก็มีมาค้ำซีกระบะเขาเรียกเขาเรียกซีเหรอซีกระบะไหมหรือว่าอะไร
อ๋อ ใช่ใช่น่าจะใช่
แล้วก็มีมันก็มีมีแค่นี้อันนี้มันเป็นงานที่เรียกงานเขาเรียกงานคล้าย
แล้วก็มีตัวหลังนะพี่เนาะ
iron bar อ่า
อ๋องานขาย iron bar แต่แต่
ก็คือขึ้นขึ้นใช่
อันนี้มันเป็นงานสร้างใช่ไหมพี่เขาเรียก
ใช่ใช่ใช่งานสร้างแล้วก็
อ๋ออันนี้อันนี้ขึ้นที่ร้านพี่ไหมหรือว่าไง
ไม่ใช่ครับก็คืออันนี้ทำไปนานนมแล้วแต่สมัยยังยังยังไม่ได้ทำร้านเนี่ยตอนนั้น
อ๋อยังไม่ได้ทำร้านเลยใช่ไหมพี่แล้วก็มีตัวล่างนี่เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ๋อตัวล่างนี่เขาเรียกค้ำเคป่ะพี่
เคใช่ครับเค
เคท้ายเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อก็จะประมาณนี้นะครับผม
แต่ผมต้องการตอนที่ทำอะออกแบบบอกว่าให้เอาแบบไม่เหมือนใครให้ออกแบบใช่ให้เอาออกแนวแบบเคแบบไม่ต้องเหมือนใครอะไรเงี้ย
ไม่เหมือนใคร อ๋อครับผม
ก็เลยออกมาเป็นเขาเลยออกแบบให้เป็นทรงนี้เลย
อ๋อครับ
นะฮะ
พี่ชุดอ่ะชุดคำทั้งหมดเนี่ย เท่าไหร่พี่
โอ้ยมันตอบไม่ได้อะจำไม่ได้อะ <laughs> น่าจะน่าจะหลายอยู่ครับ
อ๋อคือ อ๋อก็คือนานนานแล้วใช่ไหมพี่
นานแล้วใช่ใช่ตอบไม่ได้เหมือนกันแต่หลายอยู่ครับแล้วยุคนั้นที่ทำก็คือค้ำยังแพงอยู่ด้วยตอนนั้น
อ๋อ ครับผม อ๋อคำยังแพงอยู่ใช่ไหมครับพี่
ไม่ได้ถูกเหมือนตอนนี้ใช่
อ๋อนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็คือเป็นงานสร้างขึ้นมาเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ คือค้ำรถของพี่เขานี่ก็จะเป็นงานสร้างทั้งหมดนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ไฟท้ายนี่ทำไมมันเป็นมันเป็นสีดำอย่างเงี้ยพี่
เอ่ออันนี้มันเป็นหุ้มไอ้หุ้มฟิล์มฟิล์ม
อ๋อหุ้มฟิล์มสีดำใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมแล้วแล้วมันเห็นไหมพี่
มันมันก็เห็นลางๆเรืองๆนะแบบว่าก็พอได้แล้วก็เห็นอยู่มันแสงทะลุได้ครับ
อ๋อ ครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่ดำแบบมืดเลยนะเพื่อนๆ นี่ใครชอบอย่างนี้ก็มันก็ดูโหดไปอีกแบบเนาะพี่เนาะ
มันใช่ผมจะชอบแต่งรถตัวเองแบบแนวแบบไม่เหมือนใครไงจะชอบเป็นแนวๆนั้นแหละแต่จะแบบทำอะไรไม่ค่อยไม่ใครเหมือนเลย
<laughs> อ๋อ แล้วแล้วกรอบกรอบมันนี่มันคือติดมากับรถไหมพี่หรือว่าซื้อใส่
อันนี้เป็นเป็นโครเมียมใช่ติดมากับรถครับจริงๆเดิมทีโรงงานเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อครับผม อ๋อก็คือเป็นโครเมียมติดมากับรถเลยเนาะพี่เนาะ
อ่า
ครับผมเดี๋ยวไปข้างๆกันเลยก็ได้ครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวก็มีแก๊ปไปพี่
แก๊ปใช่ครับเป็นแก๊ปของอาคณะ
อ๋อ แก๊ปของอากานะเท่าไหร่ครับพี่ไอตัวเนี้ย
ที่ตัวนี้สั่งมาตอนนั้นพันเจ็ด
พันเจ็ดนะพี่เนาะอันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรพี่อันเนี้ย
อืมอันนี้ลายอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันเป็นเคปลาผ้าธรรมดานี่แหละครับ
นี่นะครับ อ๋อเป็นแคปล่าผ้าธรรมดาใช่ไหมพี่ ครับผมเดี๋ยว
ไม่ได้สั่งพิเศษเรา
ผมขอดูข้างในหน่อยครับพี่
ข้างในก็ จะเป็นอย่างนี้
นี่นะครับข้างในเขาก็จะมีดิฟฟี่เนาะพี่เนาะ ดิฟฟี่นี่เป็นของอะไรครับพี่อันนี้ตัวเนี้ย
เอ่ออันนี้เป็นเป็นใจแล้วจำไม่ได้เหมือนกันมันนานแล้วมันเป็นยุค
อ๋
<laughs> ติดสมัยแบบนานมากแล้วนานนมแล้ว
อ ก็คือพี่ปั๊มสายกับคอมมอนเร็วนี่คือแบบดิฟฟี่นี่มันมันแบบว่ามันต่างกันไหมให้ความรู้หน่อยพี่
ดิที่ต่างเพราะว่าปั๊มสายนี่แม่งมันจะเป็นแบบมันเป็นรถไม่มีระบบไฟฟ้าเวลาจะติด
อ๋อไม่มีระบบไฟฟ้า
ดิฟฟี่จะติดอะไรมันต้องมันต้องทำทำกล่องแปลงก่อนแล้วค่อยค่อยมาค่อยมาค่อยมาทำให้มันขึ้นได้อะไรเงี้ยแต่แต่ถ้าคอมเร็วคือต่อเข้าได้เลย
อ๋อก็คือต้องมีกล่องแปลงก็คือคอมมอนเร็วไม่ต้องมีอย่างเงี้ยเหรอพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่คอมเร็วก็มันต่อปุ๊บมันก็ขึ้นออกมาเลยเข้าเข้ากล่องเข้าอะไรมันก็ขึ้นได้เลยได้ตรงเลย
อ๋อครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับผม
อือฮึ
ก็ Defi ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ Defi หกตัวเนาะพี่เนาะ
ครับผม
แล้วก็
ครับ
มีวัด boost ตัวนึงนะพี่เนาะแล้วก็มีพวงมาลัยนะครับผม พี่พวงมาลัยอันนี้อันนี้เป็นคอพับใช่ไหมพี่คอบางใช่ไหมเขาเรียกกัน
ใช่ใช่ใช่เป็นเป็นบางแล้วก็คอพับใช่ครับคู่กัน
อ๋อนี่นี่เพื่อนๆเดี๋ยวผมไปให้ดูอะไรพี่เนี่ยทำไมพี่เอาแบตมาไว้ตรงเนี้ย
คือถ้าไว้หลัง
อันนี้อันนี้ผมเพิ่งเห็น
ไว้หลังผมกลัวกลัวมันหายกลัวมันอะไรอย่างงี้ด้วย
อ๋อกลัวมันหายใช่ไหมพี่
ใช่ใช่และอีกอย่าง
โอ้ผมผมก็เพิ่งเห็นว่าทำไมเอามาไว้ตรงนี้
อีกอย่างเดินไว้ในนี้มันมันมันใกล้กว่าด้วยคือแล้วอีกอย่างในกระบะผมเนี่ยแบบมีขนบ้างเป็นบางอย่างขนของที่แบบของอยู่บางอย่างที่มันต้องใช้พื้นที่ช่วงนั้น
อ๋อครับผม อ๋อครับผม
ก็เลยไม่ได้เอาไว้
นี่นะครับเพื่อนๆก็พี่เขาก็ย้ายแบตมาไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ มีแผ่นรองเนาะอันนี้แล้วก็ไล่ ไล่เบาป่ะพี่อันนี้เขาเรียกไล่เบาไหม
ก็
พวกแผงประตูนี่เขาก็ไล่แกะออกหมดเลยนะครับเพื่อนๆอ๋อ
ก็จริงๆก็ไล่นะเพราะว่าอะไรอะไรไม่ได้ใช้ก็ตัดหมดอะตัดหมดเลย
อ๋อครับผมมันก็จะทำให้รถเบาขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ข้างในก็ประมาณนี้นะพี่อันนี้แล้วก็มีกระจกซูมใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วก็มีกระจกซูมตัวนึงนะครับผมแล้วก็ข้างในมีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่
ข้างในก็ไม่มีละหมดละ
อ๋อครับผมเดี๋ยวผมขอดูห้องเครื่องหน่อยครับพี่ นี่นะครับเพื่อนๆนี่นี่เดี๋ยวผมไปให้ดูฝากระโปรงเขาคือฝากระโปรงนี่เจาะด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้ฝากระโปรงเดิมมาเจาะหรือว่าไงครับไอตัวเนี้ย
อืมใช่ใช่ใช่เอาฝาเดิมโปรงเดิมเจาะครับ
อ๋อคือใส่อะคริลิกเนาะพี่เนาะใช่ไหมเขาเรียกอะคริลิกไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่นะครับแล้วก็มีมีตัวกิฟล็อกเนาะพี่เนาะอันนี้อันนี้ล็อกจริงไหมพี่
ครับผม ล็อกจริงครับล็อกจริง
อ๋อครับผมกันมันบินใช่ไหมหรือว่าไงพี่
ก็ใช่ใช่ครับ
อ๋อถ้าไม่มีกิฟล็อกก็อันตรายนะพี่เนาะ
คือผมตัดด้วยไงตัดตัดคานตัดคานล็อกกลางเดิมมันออกครับก็เลย
อ๋อตัดตัดออกก็เลยต้องใส่กิฟใช่ไหมพี่
มันเลยต้องใช้ใช่ใช่
อ๋อก็จะประมาณนี้นะครับผมก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เปลี่ยนฝาใช่ไหมพี่ก็คือฝาเดิมแล้วเอาไปเจาะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูห้องเครื่องเลยดีกว่าพี่ นี่นะครับผม นี่นะ คืออะคริลิกก็แบบใส่อะเพื่อนๆเห็นเห็นเครื่องเลยอะ นี่นะเพื่อนๆรถแข่งใช้งานด้วยแข่งด้วยนะครับผมพี่ห้องเครื่องนี่ทำอะไรไปบ้างครับเนี่ย
อ่าถ้าเริ่มจากเริ่มแรกเลยตอนแรกเดิมจะเป็นไม่มีโบก็คือเป็น TFR
อ๋อไม่มีโบใช่ไหมพี่
รหัสเครื่องมันจะเป็นอ่า สี่ เจ เอ หนึ่ง
สี่ เจ เอ หนึ่งครับผม
เอ หนึ่งก็คือเดิมไม่มีไม่มีโบปุ๊บผมมาเริ่มแรกเลยคือเริ่มจากท่อนบนแม่งเปลี่ยนไปเป็นของดากอนก่อนก็คือวางโบก่อน
อ๋อ ก็คือวางโบโบตัวนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่คือตัวนี้เลยครับคือชุดบนชุดท่อส่วนจริงๆของ
อ๋อนี่นะครับผม
TFR จะไม่ใช่ชุดนี้ก็คือผมมามาเปลี่ยนเป็นชุดนี้ปุ๊บ
นี่นะครับ
ก็คือเป็นของดากอนเลยแล้วปุ๊บใช้อย่างนี้ได้สักพักหนึ่งปุ๊บก็มาเปลี่ยนชุดท่อนล่างท่อนล่างให้เป็นลูกเทอร์โบเสื้อเทอร์โบก็คือเปลี่ยนรหัสท่อนตรงล่างเป็นอ่า
อ๋อ
สี่ เจ เอก็คือเป็นของดากอนเต็มตัวแล้วตอนนี้
อ๋อครับผม อ๋อครับผมก็คือเป็นของ Dragon Eye เต็มตัวเลย
ใช่ใช่ใช่ก็คือเครื่องเป็นดากอนแล้วตอนนี้
อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม
ใช่แล้วก็มีมาเดินอินเตอร์เพิ่มแล้วก็แล้วก็มามาเปลี่ยน
อ๋ออินเตอร์ นี่นะครับอินเตอร์เขา
อ่าเปลี่ยนหม้อน้ำเป็นเป็นของซีวิกก็คือเน้นเน้นให้เล็กแล้วก็ให้มันโล่งอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือโอ้โหผมผมก็ว่า
ก็คือเป็นของซีวิก
หม้อน้ำเล็ก
ใช่แล้วก็เปลี่ยนเป็นพัดลมไฟฟ้า
แล้วแล้วมันจะไม่ร้อนเหรอพี่อย่างเงี้ย
มันจะไม่ร้อนไหมมันก็มีบ้างเพราะผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไปไปวิ่งทางไกลคือรถมันจะวิ่งอยู่แค่
อ๋อก็คือวิ่งทางใกล้ใช่ไหมพี่ก็คือไม่ได้ไปไหนไกลเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือ ระยะแค่แถวๆนี้มันก็จะจะได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ถ้าวิ่งทางไกลก็คือร้อนขึ้น
ไกลก็อาจ อาจจะอาจจะมีบ้างมันต้องพักต้องอะไรนี้ยังไม่เคยวิ่งไปไกลอะ
อ๋อครับผม
ยังไม่เคย
นี่
จะเน้นแบบกึ่งๆแบบว่าใช้งานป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 นๆแบบ
อ๋อ
ดิบๆไปอะไรเงี้ยปนๆแบบ
ครับผม เออพี่แล้วเครื่องตัวเนี้ยมันมันเป็นไดเรกหรือปั๊มสายอะพี่
อ่าอันนี้มันเป็นไดเรกฮะไดเรก
อ๋อไดเรกใช่ไหมพี่ นี่นะครับ ก็พี่ไดเรกกับปั๊มสายนี่มันต่างกันยังไงอะ
จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันนะนะมันก็มันก็คือเขาเรียกกันรวมๆว่าปั๊มสายมันก็คือปั๊มปั๊มที่ใช้ที่ใช้
อ๋อไอไอคือปั๊มตัวนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ก็คือปั๊มที่ใช้คันเร่งชัก
ก็คือดึงดึงเอาอย่างเงี้ยอ๋อครับผมไอพี่พี่แล้วอันนี้มันกระปุกอะไรครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เอ่อกระปุกถังดักไอครับอันนี้ใช่ไหมอันนี้ถังใช้ถังดักไอน้ำมันเครื่องครับ
ตัวนี้ อ๋อใช่ใช่ครับใช่ครับ อ๋อครับผม แล้วก็ พี่มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับเครื่อง
เอ่อสำหรับเครื่องก็จะมี ปั๊ม
ปั๊ม
ปั๊มผมทำเต็มระบบเลย
อ๋อเต็มระบบเลยใช่ไหมพี่
ก็คือใช่ก็จะเป็นสิบสองมิลเต็มระบบเลย
อ๋อครับผมแล้วไส้ในเครื่องนี่ได้ทำอะไรไหมพี่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมไหม
ไส้ในก็ ก็ไม่มีละก็จะเป็นแค่ไส้โบไปแล้วแค่นั้นเองก็คือแต่แต่เป็นไซส์
อ๋อไส้โบไปแล้วนะพี่เนาะ
standard อยู่แค่นั้นแหละ
อ๋อครับผมพี่โบนี่มันเป็นโบของอะไรครับเนี่ยโบตัวเนี้ย
อ่าโบก็จะเป็นสองพันห้าแต่เป็นไส้สามพันก็คือใช่ใช่
อ๋อเป็นไส้สามพันใช่ไหมพี่
ช่วงจะเป็นไส้สามพันเฉพาะช่วงช่วงใบหน้า
อ๋อครับผมแล้วโครงหลัง
โครงโครงหลังยังเดิมอยู่เป็นสองพันห้า
อ๋อโครงหลังอย่างเดิมอยู่ใช่ไหมพี่ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือ ถังอะไรครับเนี่ยพี่ไอตัวเนี้ย
นี่ก็จะเป็นถังดักไอ
อ๋อถังดักไอ
ไอไอไอถังพักน้ำ
อ๋อถังพักน้ำ
ถังพักน้ำพักน้ำโมน้ำ
อ๋อ ครับผมพี่อินเตอร์นี่เดินเดินเข้านี่เลยเอ้ยท่ออินเตอร์นี่เดินเข้านี่เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับจะเข้าลูกนี้ครับจะเข้านี่
เดิน อ๋ออ๋อเดินเข้าลูก อ๋อเดินเข้าลูกหน้านี่นะครับผม นี่นะครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับห้องเครื่องพี่ห้องเครื่องมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม
เอ่อห้องเครื่องก็ ไม่น่ามีแล้วหมดแล้ว
อ๋อก็ประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผมพี่เดี๋ยวผมขอฟังเสียงหน่อยครับ นี่นะเพื่อนๆคือแบบ สวยอ่ะเพื่อนๆ ฝาของเขา เนี่ยเดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับผม ท่อออกข้างนะเพื่อนๆ พี่เบิ้ลให้หน่อยครับ เสียงแบบโหดจริงครับผม อืมก็จะประมาณนี้นะครับผม ดับเลยก็ได้ครับโอ้แบบเสียงโหดมากเพื่อนๆสำหรับรถคันนี้ โอ้แบบ สุดจริงผมเห็นแบบเหมือนเหมือนมีไฟแลบด้วยนะเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นไฟแลบจากโบไว้แหละครับ
อ๋อ
มันเพราะว่าผมทิ้งทิ้งท่อ เรียกท่ออ่าท่อเปิดเปิดรอบเปิดเทอร์โบอ่ะมันจะอยู่ช่วงประมาณใต้ท้องประมาณนั้นตรงกลางๆรถมันก็จะแลบออกช่วงนั้นใช่ไหม
อ๋อ อ๋อครับผม
เมื่อกี้จะประมาณนั้น
ครับผมครับพี่สำหรับรถคันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อ่า ก็เดี๋ยวนะก็น่าจะหมดแล้วมั้งพี่
หมดแล้วเนาะพี่เนาะ แล้วแล้วในอนาคตนี่อยากทำอะไรเพิ่มเติมไหมพี่
ก็คือตอนนี้มีมีเบื่อนะเบื่อตรงที่เครื่องมันเริ่มเหมือนเริ่มแบบมันก็เหมือนเริ่มแย่ไปตามอาการอะไรเงี้ยก็อาจจะมี
อ๋อ
อนาคตข้างหน้าก็อาจจะ มีตังค์อะไรก็อาจจะเปลี่ยนเป็นวางเครื่องใหม่อะไรเงี้ยน่าจะเป็นไง
อ๋อวางเครื่องใหม่ อยากวางเป็นคอมเร็วไหมพี่ตัวเนี้ย
ใจก็อยากคอมนะแต่ว่าเพราะว่ามันมันก็ทุนมันสูงไงก็ต้องต้องใช้ระยะเวลาเก็บตังค์
อ๋อทุนมันสูงใช่ไหมพี่ อ๋อครับผม ครับผมก็รถคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ครับพี่เดี๋ยวฝากร้านหน่อยครับพี่
ก็อ่าอ่าผมช่างทูบนะครับรับติดตั้งพวกอ่า อุปกรณ์ที่ลูกค้าซื้อมาเองทุกชนิดอ่าแล้วก็มีทำพวก car care ฟิล์มแอร์เครื่องเสียงประดับยนต์ทุกอย่างที่ ที่อยู่ในรถยนต์ติดตั้งได้หมดยกเว้นเครื่องกับช่วงล่างครับผมก็
อ๋อครับผม
ติดตามใน Facebook ผมได้ครับช่างทูบครับผม
ครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมพี่เดี๋ยวฝากเบอร์หน่อยพี่ขอเบอร์หน่อยครับ
อ่าติดต่อศูนย์แปดแปดหนึ่งห้าแปดศูนย์แปดหกหนึ่งครับ
ครับผมครับผมสำหรับรถคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้ความรู้ไปเต็มๆเลยนะเพื่อนๆก็ พี่เขาก็เป็นช่างโดยตรงเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับผม